ครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ ในช่วงยามเย็นนะครับเป็นยังไง นะสบายดีกันทุกคน นะวันนี้เราจะมาคุยกัน นะ มาศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะในตอนพุทธสาวก นะชายที่นับถือพระพุทธเจ้าถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะ ผู้หญิงเขาก็จะใช้อีกคำหนึ่งนะครับ พุทธ สาลิกา ก็คือหญิงที่นับถือพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พุทธสาลิกานะฮะ <laughs> เดี๋ยวมีนะก็มีนางวิสาขาเห็นไหมครับ แล้วก็มี อันนี้เอาตัวอย่างง่ายๆก่อนเอาเรา มาดูพุทธสาวกนะฮะคนที่สองนะครับ องค์ที่สอง ก็คือ นะซึ่งหลายท่านได้ยินนะพระอุบาลีครับ พระอุบาลีเป็นใครมาจากไหนนะฮะเรามาคุยกัน พระ อุบาลีเป็นบุตรของช่างตัดผมในกรุงกบิลพัส นะฮะเมื่อเจริญวัยขึ้น ได้ทำหน้าที่เป็นช่างตัดผมอยู่ในราชสำนักของ กรุงกบิลพัสนะฮะที่เป็นที่ นับถือของพระราชกุมารในสักยวงศ์ทั้งห้า นะเป็นช่างตัดผมนะฮะให้กับ พระราชโอรส แล้วก็พระเจ้าแผ่นดินก็คืออานนท์ โอ้ใช่หมดเลยนะครับ <laughs> ก็เป็นที่นับถือของพระราชกุมารในสักยวงศ์ทั้งห้าองค์เนี่ยพระอานนท์นี่ก็ใช่พระอนุรุทธะใช่ ภักขุใช่ กิมพิละก็ใช่ภัททิยะรวมทั้งพระราชกุมารใน โกริยวงศ์ก็คือเทวทัตด้วย เห็นไหมครับ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรด พระประยุรญาติแล้วก็ประทับอยู่ที่ อานุปิยะอัมพวัน นะพระราชกุมารทั้งหลายก็ได้เสด็จออกมาผนวด ท่านก็ได้ออกบวชด้วยโอ้ตายแล้วบวชหมดเลย เมื่อบวชแล้ว นะ ท่านได้ทูลขอพระพุทธเจ้าว่าจะไปอยู่ป่า แต่พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่า หากพระอุบาลีไปอยู่ป่าก็จะเจริญแต่วิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียว นะซึ่ง วิปัสสนาธุระ นะ แต่หากอยู่ในสำนัก นะมีภิกษุมากก็จะได้รับรู้เรื่องกฎเกณฑ์ นะแล้วก็ระเบียบต่างๆนะ คือท่านมีพระอุบาลีนี่ กฎกติการะเบียบนะฮะหรือว่า ศีลของพระเนาะนะท่านรู้เรื่องนี้มากรวมทั้งได้ยินได้ฟังคำสอนของท่านซึ่งเป็นเรื่องฝ่ายคันธธุระด้วย นะจึงทรงทัดทานไว้พระอุบาลีก็ปฏิบัติตาม ที่พุทธเจ้าดำริแล้วก็ได้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานอยู่ไม่นานก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ง่ายไหมฮะ การเป็นพระอรหันต์ ต้องละสังโยชน์10ให้ได้นะ ครับพระบาลี นะพระบาลีก็ เป็นสาวกที่จดจำพระวินัยได้แม่นยำนะจำได้มากแล้วก็มีความเข้าใจอย่างดีนะจนพระพุทธเจ้า ยกย่องนะบรรดาภิกษุ นะฮะ จึงไปเรียนพระวินัยจากพระอุบาลีกันมาก เมื่อพระมหากัสสปะเถระเป็นประธานในการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง นะปฐมสังคายนาเนาะ พระอุบาลีก็ได้ทำหน้าที่ตอบคำถามเกี่ยวกับพระวินัย นะการรู้จักและก็เข้าใจพระวินัยอย่างดี นะ พระอุบาลีทำให้ท่านช่วยตัดสินข้อขัดแย้งในหมู่สงฆ์เกี่ยวกับเรื่องพระวินัยได้ดีทำให้ขัดแย้งต่างๆหมดสิ้นไป กุฏินะฮะในภาพก็จะเห็นกุฏิ นะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับผม นะฮะอันนี้ก็เป็นกุฏิ นะของพระอุบาลีนะครับ นะ ก็ ที่ยังปรากฏอยู่ที่เชตวันมหาวิหารประเทศอินเดีย นะยังมีอยู่นะครับ ทีนี้ที่สำคัญครับเรามาดูข้อคิด คุณธรรมของพระอุบาลีที่ควรถือเป็นแบบอย่าง เมื่อท่านทำหน้าที่เป็นช่างตัดผมอยู่ในราชสำนักของกรุงกบิลพัสนะฮะท่านก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างดี จึงเป็นที่นับถือของพระราชกุมารในสักยวงศ์ เมื่อบวชนะฮะท่านก็ มีความตั้งใจในการศึกษาแล้วก็ปฏิบัติธรรมจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ในเวลาไม่นาน นะฮะ ท่านเป็นผู้ที่เชื่อฟังคำแนะนำของผู้ ที่เป็นครูก็คือพระพุทธเจ้านะฮะ แม้ท่านมีความตั้งใจที่จะออกไปปฏิบัติวิปัสสนาธุระในป่า นะแต่เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทัดทานนะท่านก็ได้อยู่ในสำนักจนเรียนรู้ แล้วก็ จดจำนะฮะพระวินัยได้มากกว่าคนองค์อื่นเนาะ เป็นผู้ที่รู้จริงในพระธรรมวินัยเป็นที่พึ่งของ ผู้อื่นได้ จากการที่ตัดสินข้อขัดแย้งในหมู่สงฆ์จนเกิด ความขัดแย้งนะฮะแล้วก็ยุติไปนะครับอันนี้ก็คือ พระภิกษุนะครับที่ เรียกว่าเป็น ถ้าไม่มีท่านนะจดจำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้นี่ก็คงจะ ศาสนาพุทธก็คงจะ อาจจะไม่รุ่งเรืองอยู่ทุกวันนี้นะครับนี่คือ พุทธสาวก ที่เรานำมาฝากนะฮะเพื่อนๆนะครับว่า แต่ละคนแต่ละองค์นะฮะ นอกจากพระพุทธเจ้าแล้วนะเราก็มาเรียนรู้นะครับนะในเรื่องของพุทธสาวก ชายที่นับถือ พระพุทธเจ้าในหลักคำสอน นี่คือสิ่งที่ เราก็เอามาคุยกัน ก็ น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีนะให้กับ อุบาสกอุบาสิกา นะที่เรียนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะเป็นแบบอย่างที่ดี ก็ มา คุยกันแลกเปลี่ยนกันนะนอกจากหลักคำสอนแล้วก็จะมี พระอรหันต์นะแต่ละองค์นะฮะนะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ยกเอามาเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนๆ ได้ฟังกันได้ยินกัน นะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะ เราก็จะเจอ นะอีกท่านหนึ่งครับ อนาถบิณฑกะ นะ ก็เป็นเศรษฐี ในขับถัดไปนะฮะว่า คนที่บุคคลที่ ช่วย เผยแผ่หลักคำสอนพุทธเจ้านะฮะซึ่ง อนาถบิณฑกะนี่โอ้สุดยอดครับผม เรียกว่าเป็นผู้มองการไกล เดี๋ยวมองการไกลไงเรามาติดตามกันนะครับ